อืม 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 おいしい。
はい。はい、はい、
はい、ありがとうございます。อันนี้อะไรนะ เพิ่งมาถึงบ้านผมสดๆเลยวันนี้เมื่อกี้นี้แหละครับ อันนี้ก็อะไรอ่ะ เพื่อนผมส่งมา よいしょเขียนว่าชิลโด ชิลโดคือแช่แข็งอะนะ เขาส่งมาผ่านไปรษณีย์มาจากมาจากเพื่อนอยู่ที่ไซตามะโอ้น่าสนใจ สวัสดีไหมคุณผู้ชมสบายดีไหม วันนี้นะผมพอดีบังเอิญนะเพื่อนผมนะครับคนญี่ปุ่นนะเพื่อนผมคนญี่ปุ่นมีภรรยาคนไทยนะครับแล้วก็ เขาอ่ะ คนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาส่งมา box นี้ให้ผมนะครับเขาน่าจะ อันนี้มันแช่ชิลโดแช่เย็นเนี่ยต้องแช่เย็นนะ มันได้มีไหมไปรษณีย์ที่เย็นๆอ่ะนะญี่ปุ่นก็มีอะครับที่สำหรับไปรษณีย์สอง อ๋ออุณหภูมิประมาณศูนย์องศานะ ก็เพิ่งมาถึงนะครับอันนี้คืออะไรผมสนใจเอ๊ะ ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าชิลโดนะครับชิลโด ส่งเวลา ประมาณสี่โมงถึงหกโมงเย็นประมาณนี้นะครับ ถ้าผมว่านะคิดถึงทำงานของไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะนะ ไปรษณีย์มันน่าจะเหนื่อยนะเพราะว่า เขาต้องเดลิเวอรี่โดยที่ <laughs> มีกำหนดเวลาแค่นี้เองครับสี่โมงถึงหกโมงนะ เขาก็ต้องมาถึงถ้าถ้าไม่ถึงเนี่ย เขาก็ดอนดอนว่าได้เลยนะฮะราคา ประมาณค่าส่งเนี่ยประมาณเก้าร้อยเยนสามร้อยบาทไม่ถึงสามร้อยบาทนะครับต้องสองจากไซตามะต้องมาเวลานี้นะครับสี่โมงถึงหกโมงเย็นอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย ข้างในคืออะไรอ๋อฮิการุตรงนี้เหรอ สักครู่ฮิการุโอเคเปิดเด้อ โอ้ โห ว้าว อาหาร น่าจะอาหารไทยค่ะ แกงเขียวหวานฮิคารุ อาหารไทยมาแล้ว เอ๊ะ すごいแกงเขียวหวาน ใช่ไหมใช่สิ แค่อุ่นก็กินได้แล้วประมาณเนี้ย โอ้ย すごいใช่ใช่ใช่ได้ยินว่าเขาทำอาหารเก่งโอ้ ผักของคนไทยหมดเลย มีพริก มีมะเขือ อะไร ฮิคารุมาแล้วเหรอ ฮิคารุ見て見て見てไทยไทยอาหารไทยฮิคารุほらมะเขือ กลมๆเล็กๆอ่ะฮิคารุเคยกินนะほらไทย料理美味しいよ。美味しい美味しい美味しい。 <laughs> わあ、嬉しい。นี่ถั่ว ถั่วลักกะเซ อาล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 าดีใจพ่อดีใจมาก これ何これกะปิ <laughs> ใช่ไหมกะปิยังไม่น่าจะกินได้ <laughs> うわดีใจกินคืนนี้ดีกว่าฮิคารุ เนี่ย <laughs> ฮิคารุน้ำลายไหลนะครับ น้ำลายไหลเต็มที่แล้วครับคุณฮิคารุดูสิครับ <laughs> ดีใจมากอย่างนี้แหละครับผมว่าคนไทยเนาะใส่คนไทยเนาะใจดีมาก ให้ของแบบนี้แหละ น่ารักมากเลยครับเขารู้ว่าฮิโรซันนะแล้วก็อาจจะภรรยาฮิโรซันเนาะอยู่ที่ญี่ปุ่นยาวๆช่วงนี้คิดถึงอาหารไทยแน่เลยเพื่อนไซตามะ คุณไฟครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณไฟครับ <laughs> คือดีใจเหรอ อาหารไทยขายแล้วค่ะ ผักสด ห้าบาท <laughs> ผักสดห้าบาทแกงเขียวหวานสิบห้าบาท สดสด <laughs> อาหารผักสดสด ค่ะสวัสดีค่ะอาหารอร่อยอร่อยสดสดอะไรอย่างเงี้ยแหละ เขาเขามาขับรถจากทางจังหวัดมาขายแบบนี้ครับ แกงเขียวหวานนะครับมะเขือแล้วก็พริกไทย <laughs> กะปิ โหขอบคุณมาก カエルの歌が聞こえてくる。
大きなのっぽの古時計、おじいさんの時計、ひゃくねんいつも動いていたおじま時計さおじい。ยังไม่หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้นะเพิ่งคนไทยส่งมาให้เราแล้วก็ อันนี้แหละครับเมื่อวานนะครับคนไทยแถวนี้แหละที่รู้จักกันเนาะเขาก็เอาผักมาให้นะครับอันนี้เรื่องจริง อันนี้ตัวปู แล้วก็ผักชีผมเมื่อวานซื้อที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตมะเขือม่วงเขาก็ให้มา แล้วก็ไข่ต้มต้มเรียบร้อยแล้วโอ้พร้อมแล้วแกงเขียวหวานโอ้เขารู้ด้วยนะว่า ผมมาคิดถึงอาหารไทยแล้วก็เขารู้ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเวลาคิดถึงอาหารไทยเนี่ยจะชอบอะไรชอบกินอะไรนะตอนนี้นิยมนะในคนญี่ปุ่นที่กินอาหารไทยแบบไหนคือยุ่ง ก็คือ อันดับหนึ่งนะกะเพราไรซ์เข้ากระเป๋าเข้ากับกระเป๋า พูดไม่ชัด เดี๋ยวเขียนให้หน่อยนะ ทีมกะเพราไรซ์ใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาชอบ อันนั้นอะต้มยำส้มตำแล้วก็อันนี้แหละแกงเขียวหวานชอบมากเลยครับถ้าคุณน่ะคนญี่ปุ่นน่ะมาหาคุณที่เมืองไทยนะคุณก็สมมติว่าเออเลี้ยงข้าวคนญี่ปุ่นยังไงดีคนญี่ปุ่นไม่กินซูชิที่เมืองไทยนะอยากกินอาหารไทยโดยเฉพาะแบบเนี้ยไก่ย่างแกงเขียวหวานต้มยำ ส้มตำที่อร่อยนะแล้วก็กะเพราไรซ์แล้วก็ อ่ะข้าวมันไก่ก็ชอบนะแล้วก็เขาชอบข้าวขาหมูเนี่ยพวกเนี้ยเขาชอบมากเลยครับถ้าคุณปาไปร้านแบบนี้ที่ที่อร่อยนะเขาอะ ความสุขมากเลยครับมีความสุขมากครับนั่นแหละครับก็ วันนี้กินอันนี้กันดีกว่า ฮิคารุชิมไหม <laughs> ชิมไหมฮิคารุน่าจะชอบอันนี้นะฮิคารุ อร่อย ว้าできたฮิคารุ はぁ、匂い匂い匂い。ทำตามพ่อเลยนะเดี๋ยวนี้ หายตัว ตัว ชอบมากวันนี้ชอบมากเลย สามสองหนึ่ง reaction ครับ ดู โอเค เขาชอบมาก เด็กคนเนี้ยชอบกินตัว แล้วก็ชอบเนื้อตัวเนี้ย <laughs> เริ่มชอบเนื้อแล้วแล้วก็ชอบนัตโต แล้วก็มิโซะซุปอะฮะผมสงสัยว่าคนนี้ไปเมืองไทยจะกินข้าวได้ไหม <laughs> เพราะว่าชินกับอาหารญี่ปุ่นนะจนนี้เนี่ยตัวรีซอนครับขอบคุณคุณไฟ อืม น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยอยู่ไหน ก็กินมาสองอันเลยเหรอ แม่พ่อเลยเหรอ ก็หยุดเตะภาษาไทยทัวทัว
เขีย
โอเคได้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  โอเคโอเคโอเค good สุดยอด good good すごいฮิคารุ คนไทยอะนะ ใจดีมากนะยังถึงญี่ปุ่นก็ยังผมรู้สึกได้เลยนะเฮ้ยจำได้ไหมเคยดูรายการเราไหม พร้อมกับ ผู้หญิงที่ทำงานในเซเว่นนะแถวบ้านผมนะอันจัง อันจังให้มาฮิโรซังกินผักไหมอะไรเนี่ยผมก็บอกว่าเอา <laughs> ผมก็ไม่ได้เกรงใจเนาะเอาแล้วก็เขาก็เอามาให้ ผมว่านะที่ญี่ปุ่นนะ น่าจะสังคมคนไทยก็ตัวนี้ใหญ่นะ ผมเช็คแล้ว ในเว็บไซต์เขียนว่าประมาณห้าหมื่นกว่าคนนะคนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะตรงนี้นะฮะก็เลย ผมว่านะเดี๋ยวค่อย ไปหาสังคมไทยอะครับดีกว่าครับนะ ก็ถ้าใครอยู่แถวบ้านนะก็เขียน message ผมนะครับ นะ <laughs> แถวบ้านแถวแถวที่ไหนอะ ชิซุโอกะ คานากาวะแถวนี้เนาะเนาะ นาโกยะอะไรเนี้ยเนาะ อ่าครับครับโอเค ทำอาหารดีกว่าครับ Thai Festival เริ่มแล้วครับวู้ โอ้ยโช มาแล้ว ปูปู โอ้ โอ้ โห
いや、
หืม どうした
いや、あご。
これแกงเขียวหวาน ไทย料理すごいでしょ
いや、いや。
โอ้ยหอมมากฮิคารุน่าจะเผ็ดไปสำหรับฮิคารุแต่พ่อลองชิมดูนะ โอ้อร่อย โอ้ยเผ็ดไปหน่อย ไม่เป็นไรอร่อยอร่อยโอ้เผ็ดนะ นี่เอ้เดียวนะเดี๋ยวนะนี่เดียวนะ 少しなどう
はち。
<laughs> โออิชิ ดีครับ อืมหอม หอมมากเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับดูสิครับคุณผู้ชม ชุดเต็ม เหมือนมา ร้านอาหารไทยเนาะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แต่อยู่ในบ้านญี่ปุ่นของผมนะครับ <laughs> จริงๆครับいただきますขอแนะนำเมนูล่ะครับ อันนี้ถั่วลิสงนะครับที่เพื่อนส่งมาให้ฮิคารุชอบมากครับ แล้วก็ น้ำปลาพริกเนาะ อันนี้ก็ที่เขาส่งมาเนาะ <laughs> ทั้งหมดเลย มะเขือก็ <laughs> อันนี้ก็ ก็รู้จักกันเนาะเขาให้ให้มาใช่ไหมครับแล้วก็ ไข่ก็มาจาก บริเวณนี้แหละ <laughs> มะเขือเอ่อต้มกับไม่ต้มสดก็น่าอร่อยนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิแล้วก็ตัวปูแล้วก็มีผักชีครับมีผักชีนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือ แกงเขียวหวานที่มีขาไก่ทิ้งไก่อุ้ยหาได้ยังไงนะที่ญี่ปุ่นนะ อย่างนี้เลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะในญี่ปุ่นผมตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ไม่ได้กินอาหารไทยนานแล้วก็ คนที่อยากกินที่สุดก็คือน่าจะคนที่ถือกล้องนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกินก่อนนะครับ いただきますน้ำลาย น้ำลายมาเลย หอม อืม เขาทำเก่งมาก เก่งมากอร่อยสามรอบจริงๆ แต่เผ็ดเผ็ดนะสำหรับคนญี่ปุ่นนะ อร่อยอร่อย すごいอร่อย ของจริงอ่ะ มันที่ร้านอาหารไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะ ไม่ได้รสชาติแบบนี้นะ อันนั้นมัน ให้คนญี่ปุ่นกินกินกินก็เลย โอ้โหอันนี้มันรสชาติแบบคนไทยอ่ะ อืม เออไม่ กินอันนี้ดูนะ อืม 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 ไก่อร่อยมาก คุณตากล้องกินแบบนี้ไหม ไม่ใช่ไหมโอเค คนไทยก็ไม่กินแบบนี้ แล้วแต่พื้นที่เนาะเขาก็กินกัน อืม อืมไม่ อืม อืมมาก แล้วก็ อันนี้นะ คุณตาของเราวันนี้ชอบมากครับ ผมตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมกินของเขา เผ็ดไหมนะ เผ็ดไหมนะ โอ้ ใช่ใช่ใช่รสชาตินี่แหละเหมือนไทยอ่ะ ใช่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 อาหารไทย อร่อยมาก คืนตามก้นทำหน้ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม ยิ้มมากเลยครับ เขากับผมอ่ะ บางทีแรกทำอาหารกันนะวันนี้โอเคผมทำนะพรุ่งนี้คุณทำนะประมาณนี้นะ ผมทำอาหารญี่ปุ่นให้ คุณตาคอน เขาไม่ได้ทำหน้ายิ้มขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเขายิ้มใหญ่เลยนะครับหลังจากถ่ายเสร็จแล้วครับ ตัวปู อืม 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 โอ้ยชิ ยังตกใจเลยบ้านแม่แม่ผมอ่ะก็ใช้น้ำปลาอยู่นะ อยู่ใน อยู่ใน kitchen อ่ะ kitchen ของเขามีน้ำปลา อืม โอ้ หอมมากเลย อืม すげえうเพชร ช่วงโควิดแบบนี้เนาะ อาจจะบางทีเราก็ไปหากันเจอกันยากยากขึ้นเนาะ แต่ก็เราได้ communication แบบนี้นะผมรู้สึกว่าอืม ดีใจคุณเชื่อไหมคือว่างก่อนนั่นแหละ เราคุยกันแล้วก็บอกว่าคิดถึง อยากกินอาหารไทยบ้างเนาะเขาวันต่อมาเนี่ย ส่งมาให้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยส่งมาให้อย่างนี้เลยผมว่า คนไทยเนาะ มีน้ำใจจริงๆกันเนาะคือแบบนี้ไม่มีนะคนญี่ปุ่นไม่มีในในสังคมญี่ปุ่นนะว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นแบบนี้บ้างนะวันต่อมาส่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากก็ต้องขอบคุณ ไฟสันเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณอันจันที่แถวบ้านผมนั่นแหละอันจันเนาะเขาก็เอาผักมาให้ เวลาผมไป ร้านร้านสะดวกซื้อของเขาเนาะ อ๋อสวัสดีอันจันแล้วก็เขาบอก ผมก็อยากกินอาหารไทยบ้านเนาะเขาก็เอาผักมาให้อ่ะ สุดยอดเลยครับ วันนี้ก็ผมได้ได้รู้สึกประทับใจ น้ำใจของคนไทยใน ญี่ปุ่นจังหวัดชิซุโอกะนี่นะครับ ไปเรียกเคนี้ครับ บายบายครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ โอ้ยฮิคารุยังไม่ได้กินข้าวนี่ ฮิคารุกินข้าวดีกว่าครับ ไปไปจริงๆไปไปจริงๆอร่อยมาก ชอบผักไทยด้วยนะผักญี่ปุ่นอร่อยนะแต่เฮ้ยผักญี่ปุ่นกับเนี่ยน้ำแบบนี้อร่อยไหมนะ ไม่แน่ใจ ครั้งหน้าเราดูนะ <laughs> อาหารไทย แบบผม อันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดูครับครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ ถั่วก็อร่อยมาก ผมก็เสียดายนะ ถ้ามี น้ำอ้อยมาจากเมืองไทย เบสเลยนะ อ๋อ อืมโอเค คุณผู้ชมนะครับผมถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คือทาโก้เมื่อกี้นะครับที่ถ่ายให้ผมนะครับ รีบเอาจานนี้ไปที่นู่นแล้วครับที่โต๊ะตัวเองครับอะไรรู้ไหมครับ อันนี้แหละครับ จาน น้ำพริก <laughs> เขารีบเอาออกไปครับ ไม่ให้ผมกินแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผมกินอันนี้ก็ได้ครับ <laughs> กินต่อดีกว่า